ไม่เจอหน้าลูกแท้ๆนาน 10 ปี ถั่วแระ เชิญยิ้ม ตัดสินใจรับเลี้ยงลูกบุญธรรมเพิ่มถึง 5 คน ถั่วแระ เชิญยิ้ม ก็ไม่นิ่งนอนใจขอออกมาเคลียร์ข่าวทุกประเด็นร้อนแบบชัดๆ ถึงปมสาเหตุลูกสาวไม่ยอมกลับเมืองไทยมานานเกือบ 10 ปี ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศอเมริกาถาวร เรียกว่าม้วนเดียวจบ ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าไม่มีอะไรเลย ลูกไม่ได้งอนเลยไม่กลับไทย ไม่ได้เกิดเรื่องอะไรเลย ไม่ได้แตกแยก ไม่ได้ทะเลาะอะไรเลย ลูกไม่กลับก็ไม่กลับก็แค่นั้นเอง ครอบครัวยังปกติไม่มีอะไรนอกจากนี้ ถั่วแระ เชิญยิ้มยังย้ำชัดพูดต่ออีกว่า ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาเสียใจอะไร ในเมื่อเขายังมีภารกิจ ต่างคนต่างมีภารกิจ ลูกเดือดร้อนอะไรเราก็ส่งเสียให้ลูกตลอดเวลาในระหว่างที่ลูกเรียน ช่วงนี้ลูกกำลังทำงานทำการก็ปล่อยให้ลูกทำงาน ผมพูดหลายครั้งแล้วว่าครอบครัวผมไม่ได้ทะเลาะ ลูกคือลูก ดูแลกันอย่างใกล้ชิด เพียงแต่มีคนมาเปิดประเด็นว่าไปเลี้ยงลูกคนอื่น ตอนนี้เราก็เลี้ยงดูลูกคนงาน 5 คน เขาทำงานกับเรา เรามีจิตเมตตากับลูกๆเขา เราก็เลี้ยงเฉพาะลูกของลูกน้องเรา เอื้ออาทรคนใกล้ตัว แค่นั้นเอง และแยกบ้านกับภรรยาอยู่ แยกบ้านนี้ไม่ได้หมายความว่าเตียงหักนะครับ แต่ปลูกบ้านไว้ให้ลูกสาวไปอยู่ แต่ลูกสาวไม่มาสักทีหนึ่ง ถ้าเผื่อว่าบ้านมันไม่สั่นไม่สะเทือน เดี๋ยวปลวกและมอดมันจะมา ก็เลยต้องแยกกันไปเฝ้า เขาก็เลยเอาลูกหลานไปอยู่ด้วย ไปนอนด้วยไปกินด้วย เขาก็หมดความเหงาไป ไอ้เราก็เหงาเมื่อไหร่เด็กๆจะมา ซึ่งเราก็ไปช่วยเขาที่ร้านอาหารด้วย แต่เราทั้งคู่จะทำหน้าที่ไม่ซ้ำกันเท่านั้นเอง